สวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับ เช้านี้ก็เอาตัวเป็น daiwa sprinter st 3000 S dx นะครับ เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นDX ก็จะมีลวดลายนะครับนี่ตัวลวดลาย ตัวนี้มา spool สวยๆนะครับ spool ไม่มีขี้เกลือนะครับ ไม่มีรอยขี้เกลือกัดนะครับนี่ ครับดู spool ปูนครับ roller มาเป็น 2 ชั้นเลยนะครับ นี่ให้ดูชัดๆ roller หมุนทำงานอยู่นะครับนี่หมุนทำงาน ตัว roller มาดูหมุนกันบ้างครับ ตัวนี้หมุน เดินหน้านี่นะครับ หมุนลื่นเงียบ smooth เลยนะครับนี่ นี่ครับ smooth ดีนะครับ เดินหน้าถอยหลัง เปิดกันกลับก็จะมีเสียงกันกลับเบาๆนะครับนี่ เสียงกันกลับ ได้ทุกล็อกนะครับ แขนสวยๆครับ แขนไม่มีขี้กากขี้เกลือนะครับ ตัว knob หมุนลื่นปกติดีครับ knob แขนพับเก็บได้ พับเก็บได้นะครับ แขนดีด ล็อกอัตโนมัตินะครับ แขนตัวกันกลับ เปิดปิดสวิตช์ได้ไม่มีติดไม่มีตายนะครับ ดูส่วนของตัวหน้ารอกดีดแข็งแรงดีครับนี่หน้ารอกดีดแข็งแรงนะครับ ตัวฝา ไปกันเร็วๆเลยนะครับ ฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ฝา ตัวห้องเบรกก็จะประมาณนี้นะครับ อีกเสียงก็ประมาณนี้ ตัว แกน เกลียวไม่มีรูดไม่มีล้มนะครับ เกลียวยังสวยงามอยู่นะครับนี่เกลียวเขา ใส่กลับเข้าไปครับนี่ เสียงก็หวานๆประมาณนี้ครับ ดูเบรกครับเบรก นี่นะครับเบรกเข้าเบรกก็จะ หนึบๆเลยนะครับ หนึบมากครับเบรกเขาตัว 3,000 ก็เท่ากับประมาณ BG ตัวนี้ก็ประมาณ BG 30 ครับ มา ก็จะมีตัวรองเอ็นมาให้นะครับ ท่านที่ต้องการใส่สายน้อยๆนะครับ ไม่ต้องการซื้อสายใส่เยอะๆก็นี่ครับ มีตัวรองเบรกไว้ สภาพโดยรวมก็ยังถือว่ายังสวยอยู่นะครับรอกตัวนี้ ยังไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับ สะสมได้ครับ ไปวางตกก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับนี่ ครับ นี่ครับหมุนลื่นมากครับ ลื่นเงียบ smooth ดีครับนี่ ไม่มีเสียงของเฟืองนะครับ ครับ นี่ครับ ต้องเงียบลื่น smooth อย่างนี้ครับผมเนี่ย สภาพก็ยัง สวยงามครับเลยเอามาแยกถ่ายวิดีโอให้นานาดู ครับสนใจก็ทักเข้ามาครับ